อยู่จำพระธาตุภูแช่มาเรียนพระทรงจำพระปาติโมกข์ ซึ่งก็หาโอกาสยาก เพราะว่าเรา ใน อำเภอเราในจังหวัดเรา ที่จะหาพระ ให้ได้ทำบุญ ทีละเยอะๆนั้นหายาก อยู่กันเพียงวัดละองค์ สองวัดต่อองค์ก็มี เป็นเรื่องยาก พระ สมัยนี้ไม่ค่อยมีใครอยากบวช บวชก็อยากบวชน้อยๆ ไม่กี่วันก็สึกแล้ว และจะหาสามเณรหาเด็กวัดเหมือนสมัยก่อนก็ไม่มี เพราะว่า สมัยนี้ ทางโลกเขาเจริญแล้วเขาลุดหน้าเราไป เขามีโรงเรียนของเขา เขามีครูของเขาเอง พระก็เลยหมดความสำคัญไป เพราะว่าสมัยก่อนต้องอาศัยวัดเป็นที่เรียน อาศัยพระเป็นผู้สอน ให้ความรู้ พ่อแม่มีลูกมีหลานก็ นำลูกหลานมาฝากเป็นศิษย์วัดมาเป็นเด็กวัด รับใช้พระแล้วก็เรียนหนังสือ สมัยก่อน คนสมัยก่อนจะได้เป็นเจ้าเป็นนายต้องเป็นศิษย์วัด ต้องออกจากวัด ต้องบวชเรียน จนรู้หนังสือจนไปสอบเป็น ข้าราชการได้ ในสมัยนี้เขาไม่ พึ่งพาวัดแล้ว เพราะว่าเขามีโรงเรียนของเขาเอง มีครูของเขาเอง คราวนี้วัดก็เลยหมดความสำคัญไป เสียเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เหลือก็เหลือแต่เราผู้ใหญ่ ผู้มีอายุแล้ว ซึ่ง ผ่านโลกผ่าน การทำมาหากินมาจนเหน็ดจนเหนื่อยแล้ว รู้สึกว่า มันก็ยัง ไม่สบายใจ แต่ก่อนเราคิดว่า มี ที่อยู่อาศัยมีเงินมีทองมีข้าวมีของแล้วมันจะสบาย แต่ที่จริงๆแล้วพอมีไปมันก็ยังไม่สบาย มันก็ยังมีปัญหาอยู่ มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ มันก็ยังสงสัยอยู่ มันก็ยังหวาดกลัวอยู่ มันก็ยังหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญอยู่ มันไม่ หาที่ สงบสบายได้ยาก มันก็เลยยังมีวัดเห็นวัดเป็นแหล่งศึกษา เรียนรู้อีกแขนงหนึ่งที่จะ ทำให้จิตใจของเราสงบลงได้ จิตใจของเราสบายอกสบายใจได้ เพราะว่าเรื่องจิตใจก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน เราแต่ก่อนเป็นหนุ่มเราก็จะเห็นแต่เรื่องร่างกายเป็นเรื่องสำคัญ เราก็จะแสวงหาแต่ของสวยๆงามๆมาประดับ แสวงหาแต่ความอร่อยอร่อยมาบริโภค แสวงหาแต่ ความหรูหรามา บำรุงบำเรอ แต่พอ บำรุงบำเรอเต็มที่แล้ว ที่อยู่อาศัยก็ ใหญ่โตมโหฬารแล้ว ของกินก็เหลือกินเหลือใช้แล้ว กินของแพงๆก็ได้กินแล้ว เที่ยวที่ไหนก็เที่ยวแล้ว นุ่งสวยๆงามๆก็นุ่งแล้ว มันก็ยังไม่หายกลัว มันยังไม่หายสงสัย มันยังไม่หายทุกข์ มันยังไม่หายรำคาญ มันยังหงุดหงิดฟุ้งซ่านอยู่ มันยังไม่สบายใจอยู่ มันก็จำเป็นจะต้องมาพึ่งพาวัด เพราะว่าวัดนี้เป็นแหล่งศึกษา ทางจิตวิญญาณ เป็น ที่ศึกษา ทางภายในนามธรรม เรียกว่านามธรรม ก็คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่มันมีอยู่ มันรู้สึกอยู่ เหมือนจิตใจเรา ความรู้สึกของเรา มันจับต้องไม่ได้ แต่มันก็มีอยู่ แล้วมันก็บังคับ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ได้สมใจบ้างไม่สมใจบ้าง มัน มีปัญหาอยู่ของมันอยู่ ถ้าเรารู้ไม่ทัน เราเรียนไม่ถึง เราเข้าใจไม่ชัดแจ้ง ไม่เห็นไม่แจ่มแจ้ง มันก็เลยยังเป็นปัญหาอยู่ มันควบคุมไม่ได้ มันก็จึงจำเป็นต้อง ผู้ที่มีเวลา เรียกว่า ทาง รูปธรรมเพียงพอแล้ว การงานเกษียณแล้ว มีอยู่มีกินมีใช้มีสอยแล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้มาศึกษา ทางใน ก็เรียกว่าศึกษาภายใน หรือว่ามานั่งทางใน มาศึกษานามธรรม ให้เข้าใจเรื่องจิตใจ ให้เข้าใจเรื่องสุขเรื่องทุกข์ เรื่อง ธรรมชาติ เรื่องการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของธรรมชาติ ทำให้เราได้เข้าใจถึง ความเป็นไปเป็นมาของชีวิตของร่างกาย ของความรู้สึก มันก็สามารถที่จะ เข้าใจได้ควบคุมได้ สามารถที่จะ ทำให้ความหวาดกลัวหายไปได้ ฉะนั้นจึงมีการ เริ่มต้น ด้วยการ รักษาศีล ด้วยการ ทาน ด้วยการภาวนา จึงเรียกว่า เหมือนกับเราไปโรงเรียนนั่นแหละ เด็กๆก็ต้องไปหัด เล่นบ้าง เล่นกับเพื่อนกับฝูงบ้าง ไปหัด เขียนกอไก่ขอไข่บ้าง เมื่อ เขียนเป็นแล้วก็หัดผสม หัดอ่าน หัดอ่าน อ่านได้แล้ว บางทีมันก็อ่านออกนี่มันก็ยังใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะอะไร เพราะว่ายังตีความไม่ได้ ต้องหัดอ่านได้แล้วก็หัดตีความได้ด้วย เข้าใจ สาระในตัวหนังสือนั้น เพราะตัวหนังสือนั้นเป็นที่จำกัดความ เป็นที่อมความ เป็นที่ เอาเนื้อหาสาระอยู่ในนั้น ออกมาใช้ประโยชน์ได้ อย่างนั้นแหละจึงจะเป็นประโยชน์ ถ้าแค่อ่านออกเขียนได้เฉยๆก็บางทีมันยังไม่เป็นประโยชน์ ก็มีหลายคนเยอะแยะที่เรียนหนังสือมา ก็อ่านได้เหมือนกัน เขียนได้เหมือนกัน แต่เข้าใจไม่เหมือนกัน เข้าใจได้กว้างได้ขวางกว่ากัน เข้าใจได้ น้อยได้มากกว่ากัน คนที่สามารถเข้าใจได้กว้างขวาง ตีความได้กว้างขวาง สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้กว้างขวาง ผู้นั้นก็จะได้ประโยชน์จากการเรียนหนังสือ จากการหัดเขียนกอไก่ขอไข่มาด้วยกันนั่นแหละ ดังนั้นเราจึงเห็นคน เรียนหนังสือมาด้วยกัน ทำไมฐานะไม่เท่ากัน การงานไม่เท่ากัน ความเจริญรุ่งเรืองไม่เท่ากัน ความเป็นอยู่ไม่เท่ากัน มันมีปัญหาอะไร ก็เราก็เรียนมาจากครูเดียวกัน โรงเรียนเดียวกัน แต่คนหนึ่งได้เป็นนาย คนหนึ่งได้เป็นลูกน้อง มันเป็นเพราะอะไร คนหนึ่งรวย คนหนึ่งจน คนหนึ่ง มีมากขึ้นมากขึ้น คนหนึ่งมีน้อยลงน้อยลง บางทีจนหมดตัว มันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะ นามธรรมอันนี้แหละ เพราะจิตวิญญาณอันนี้แหละ ที่มันเข้า ถึงเข้าไม่ถึง สติปัญญา เรียกว่า คนที่มีสติมีปัญญาเข้าถึงธรรมชาติ เข้าถึงความเป็นจริง เข้าถึง คุณธรรม ก็เรียกว่าเข้าใจคุณธรรมที่จะนำเอาออกมาใช้ ก็สามารถที่จะ เอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้ สามารถที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์ได้ ดังนั้นละการมอง ต่างๆ มันก็เริ่มมาจากการเรียนการรู้นี่แหละ การเรียนจากผู้อื่นก่อน เมื่อเรียนรู้จากผู้อื่นแล้ว เราก็มาทำความเข้าใจเอง จนเราเข้าใจเองด้วยแจ่มแจ้ง เมื่อเข้าใจได้แจ่มแจ้งแล้ว ก็นำไปปฏิบัติ ก็จึงเรียกว่ามีปริยัติ มีปฏิบัติ มีปฏิเวท การไปเรียนกอไก่ขอไข่ ก็เรียกว่าปริยัติ การ เอามาปฏิบัติมาทำงานทำการ ก็เรียกว่าปฏิบัติ เรียกว่าเอามาทำให้เกิดผลขึ้นทาง กายบ้าง ทางวาจาบ้าง ทางใจบ้าง ใจก็ต้องปฏิบัติ วาจาก็ต้องปฏิบัติ กายก็ต้องปฏิบัติ ก็เรียกว่า เมื่อ ปฏิบัติแล้ว ผลเกิดขึ้นนั่นแหละก็เรียกว่าปฏิเวท ปฏิเวทแปลว่า แทงตลอด แทงอะไร แทงมรรคผล ได้มรรคได้ผล สำเร็จประโยชน์เกิดขึ้น ให้แก่ตนและผู้อื่น เรียกว่าสร้างสรรค์สาระประโยชน์ขึ้นมาได้ อย่าง ดีงาม อย่างถูกต้อง อย่างเหมาะสม เป็นประโยชน์ทั้งตนและผู้อื่น ก็เรียกว่าเกิดปฏิเวทขึ้นมา เรียกว่ามีมรรคผลขึ้นมา ฉะนั้นการที่เรา เรียนอะไรก็แล้วแต่ ก็เรียกว่ามีการเริ่มต้น มีการ ปฏิบัติไป จนเกิดมรรคเกิดผลนั่นแหละ จึงจะเรียกว่าเรียนสำเร็จ แต่ถ้าเรียน ก็มีแต่เรียน เรียนลามอยู่เรื่อย ไม่จบสักที มันก็ไม่ได้ผล เพราะว่าเรียนไปก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจก็นำไปปฏิบัติไม่ถูก ปฏิบัติไม่ถูกก็ผลก็ไม่เกิดขึ้น ดังนั้นก็จึงเป็นปัญหาของสังคมอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าที่ไหนที่ไหน แล้วก็มีการเรียนกันทั้งนั้น ก็มีการปฏิบัติกันทั้งนั้น แต่ก็ คนได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้าง สุขบ้าง ทุกข์บ้าง เราจึง ต้อง เรียนกันอยู่ เรื่อยๆ คนนี้เรียนสำเร็จแล้ว ก็เป็นครูต่อไป คนที่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจยังไม่เป็นก็ต้องเรียน กันใหม่ ก็เลยก็มาเรียนก็สืบๆกันไปอย่างนี้ โลกเราก็ มันก็ เป็นอย่างนี้มานานแล้วเหมือนกัน มันก็ มีทั้งสงบบ้างไม่สงบบ้างมีสงครามบ้างมีสันติสุขบ้าง มันก็เป็นปกติธรรมดา ฉะนั้นเราไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไรกับ สงครามโลก มันจะเกิดไม่เกิดก็ไม่เป็นปัญหา ประเทศเราเป็นประเทศไทยเป็นประเทศของ พุทธศาสนา ที่เราเข้าใจที่เรารวมตัวกันได้ มันก็มีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆใน สังคมในสภา แต่ถ้าเราไม่ไปร่วมกับเขามันก็ไม่เป็นปัญหาอะไร แต่ถ้าเราไป อินกับเขาไปสุขไปทุกข์กับเขามันก็เป็นปัญหา ฉะนั้นเรื่องเรียนพุทธศาสนานี่ก็เรื่องเรียนเรื่องอย่างนี้แหละ เรื่องความเป็นไปของโลกนี่แหละ โลกมันก็ อันที่จริงโลกมันไม่เป็นปัญหา แต่เราไปเป็นปัญหาไปเป็นปัญหากับโลก เพราะ ความที่เห็นแก่ตัวนี่แหละมันเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าที่ไหนไหน มัน มีประเทศเล็กประเทศใหญ่ มันมี คนรวยมันมีคนจนเนี่ยมันเพราะอะไรเพราะว่า มัน เกี่ยวกับจิตกับใจเกี่ยวกับ ความอยากเกี่ยวกับความโลภเกี่ยวกับความเห็นแก่ตัวนี่แหละมันเป็นปัญหา ฉะนั้นชีวิต เราต้องเรียนให้เข้าใจถึงว่าคนอื่นเขาจะเป็นปัญหาเขาจะ มีสงครามกันเขาจะทะเลาะวิวาทกันเขาจะ แข่งแย่งกันยังไง เราก็ไม่ไปแข่งแย่งกับเขาเราไม่เป็นไปทุกข์กับเขาเราก็สบายใจได้ เราก็ไม่ไปต้องกังวลอะไร ฉะนั้นท่านจึงสอน พระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องความเมตตา เพื่ออะไร เพื่อว่า สัตว์โลกเนี่ยมันจะได้อยู่กันอย่างสันติสุขจะได้ไม่ต้องมีสงคราม ถ้าหากว่าทุกคนมีเมตตา คำว่าเมตตาเนี่ย เราก็พูดกันมายาวนาน แต่มันก็บางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเมตตามันเป็นยังไง ถ้าจะแปลให้เข้าใจในภาษาง่ายๆ ที่เราสามารถที่จะ เห็นได้ ด้วยใจของเราเองก็คือ ความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งกันและกันนี่แหละ คำว่าความเห็นอกเห็นใจกันนี่แหละคือเมตตา เห็น คนอื่น เป็นเสมือนเรา เห็นอกเห็นใจเขา เห็นใจเขา เห็นใจเรา เห็นใจเรา ใจเราเป็นยังไง ต้องการอะไร นี่ก็เห็นใจเขา เขา ต้องการอะไร เขามี ความเป็นอยู่อย่างนี้ เขาจะต้องการอะไร เขามีสภาพอย่างนี้ เขาจะต้องการอะไร เขา ชอบความ สงบ หรือเขาชอบความสนุก ก็มันจะ ถ้าเราเห็นเราเองเนี่ย โอ้ ชอบสนุก มันเป็นอย่างนี้ ชอบสงบ มันเป็นอย่างนี้ คนมาช่วยเหลือเราเป็นอย่างนี้ คนเอาเปรียบเรามันเป็นอย่างนี้ เรียกว่า เห็นใจเขา เห็นใจเรา เห็นใจเรา แล้วก็เห็นใจเขา แล้วมันจะเกิดกรุณา เกิดอยากช่วยเหลือ กรุณาแปลว่า หยิบยื่นช่วยเหลือ มันต้องเกิดเมตตาก่อน เมตตาคือความเห็นอกเห็นใจ กรุณาคือการหยิบยื่น มุทิตา คือพลอยยินดีกับความสุขที่เขาได้รับ ประโยชน์ที่เขาได้รับ คุณค่าที่เขาได้รับ เรายินดีกับเขา เหมือนที่เราไปแสดงมุทิตาจิตกับครูอาจารย์กับลูกศิษย์กับลูกหลานนั่นแหละ เรียกว่ามุทิตา อุเบกขา ไม่ใช่วางเฉย อุเบกขาคือ ทำจิตใจให้เป็นกลาง จิตใจไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่ง จิตใจไม่ เกิดความโลภ ไม่เกิดความหลง ไม่เกิดความโกรธ เรียกว่าจิตใจ นิ่ง จิตใจสงบ จิตใจเป็นกลาง จิตใจ หนักแน่น เขาเรียกว่าจิตใจอุเบกขา ไม่หวั่นไหวกับ คำสรรเสริญ ไม่หวั่นไหวกับคำนินทา ไม่หวั่นไหวกับความ เป็นไปของโลก แม้ว่าความ เป็นความตายก็ไม่หวั่นไหว ไม่หวาดกลัวต่อความตาย เรียกว่าไม่หวาดกลัวต่อ อุปสรรคปัญหาต่างๆ เรียกว่าหนักแน่น มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง เขาเรียกว่าอุเบกขา แปลว่าไม่หวั่นไหว มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง ถ้าเรามีคุณธรรมทั้ง4ประการนี้ เขาเรียกว่าให้ จะเป็นผู้ประเสริฐ สังคมโลกนี้จะมีแต่สันติสุข ไม่ใช่เอาแต่ในทะเบียนบ้านว่าเป็นชาวพุทธแล้วมันจะดีเสมอไป เราเห็นตัวอย่างว่า ในประเทศที่ เขามีพระมีพุทธศาสนา มีสัญลักษณ์มีเจดีย์ทั่วประเทศ เขาบอกว่า แถว ประเทศพม่าเนี่ยเครื่องบินตกเนี่ยไม่ตกถึงดินแต่เขาบอกว่าจะตกเสียบยอดเจดีย์อันนั้นการสร้างเจดีย์ของเขาเป็นสัญลักษณ์เฉยๆแต่ว่า ในใจนั้นก็มีไม่ทั่วถึง อาจจะมีในประชาชน แต่ผู้นำไม่มี ยังมีความเห็นแก่ตัวยังมีความเห็นแก่ได้ยัง อยากเอาเปรียบอยู่ ไม่มีความเป็นกลาง ไม่มีเมตตา ไม่มีกรุณาไม่มีมุทิตา มีแต่ความอยาก มีแต่ความกลัว กลัวจะไม่ได้กลัวจะเสียอำนาจ กลัวจะขาด รายได้กลัวจะ ขาด สมบัติ ต่างๆนานา ก็ทำให้เกิดปัญหาไป ทั่วแผ่นดิน ไม่ว่าแผ่นดิน แถวใกล้ๆเราแถวไกลๆเราแถวโน่นตะวันออกกลางก็เพราะความเห็นแก่ตัวนี่แหละมันเป็นปัญหามันทำให้เกิด ความเห็นแก่ตัวมัน เกิดทำให้การแข่งแย่ง มันทำให้เกิดการ ลบราฆ่าฟันกันเป็นปัญหา ฉะนั้นชาวพุทธเราที่จริงแล้วก็ควรจะมีพรหมวิหารนี้ในใจให้ได้ทุกคน ให้มีเมตตาความเห็นอกเห็นใจกัน ให้มีกรุณาการหยิบยื่นแบ่งปัน ให้มีมุทิตาความพอยินดี ให้มีอุเบกขาความหนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหว ถ้าเราทำใจได้อย่างนี้เราก็จะได้สมชื่อว่าเป็นลูกศิษย์พระตถาคตเป็นลูกศิษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นการ บอกการสอนมันก็เริ่มต้นตั้งแต่การให้ละบาป ละบาปนี่ท่านบอกว่าดีกว่าการทำบุญ ถ้าเปรียบเทียบ ง่ายๆก็คือการละบาปแปลว่าการแสวงหาที่ปลอดภัย ถ้าเรามีที่ปลอดภัย เรียกว่าอยู่ที่ไหนก็ปลอดภัย อยู่ที่ไหนก็สบายใจ ก็เรียกว่าการละบาป ก็คือไม่หาเรื่องเดือดร้อนให้กับตัวเองนั่นแหละ ไม่หาเรื่องเดือดร้อนให้กับผู้อื่น การละบาปก็คือไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและผู้อื่น ก็เรียกว่าการละบาป อันนี้เป็นการ แต่ถ้าเปรียบไปก็เหมือนการปลูก การปลูกพืชที่ไม่เป็นประโยชน์ หรือว่านำสัตว์เลี้ยงที่เป็นพิษเป็นภัยมาเลี้ยง เอามาเลี้ยงใหม่ๆ ก็เรียกว่าเอางูพิษ เอางูเห่างูจงอางมาเลี้ยง อาจจะมีความสุข แต่ก่อนเลี้ยง การเลี้ยงอาจจะมีความสุขได้ แต่นำพิษภัยมาให้ภายหลัง เหมือนเล่นกับไฟ อาจจะสนุกเหมือนเด็กๆมันเล่นไฟมันสนุก แต่มันไหม้บ้านได้ เอางูพิษมาเลี้ยงก็เหมือนกัน เอาโจรมาเลี้ยงก็เหมือนกัน เลี้ยงเหมือน เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็สร้างความเดือดร้อนให้ภายหลัง ใหม่ๆมันอาจจะยังไม่สร้าง แต่ว่าต่อไปนานๆมันก็จะสร้างความเดือดร้อนให้ ดังนั้นที่เรียกว่าการสร้างบาปนั้นจึงการทำบาปนั้นจึงการหมานเปรียบเสมือนการปลูก เสมือนการเอาสัตว์มีพิษมาเลี้ยง เอาคนมีพิษมาเลี้ยง จึงไม่เป็นผลดีต่อผู้เลี้ยง เรียกว่าการทำบาปจึงไม่เป็นผลดีต่อตัวเอง ดังนั้นการละบาปจึงเปรียบเสมือนการหาที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง ดังนั้นการทำบุญท่านจึงเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ที่เก็บกินได้ทั้งยอดทั้งผล ไม่ว่าเราจะปลูกต้นอะไรก็ให้นึกถึงว่ามันกินได้ไหม มันเป็นพิษไหม มันเป็นประโยชน์ไหม ไม่วันใดวันหนึ่งเราก็พึ่งพาอาศัยมันได้ ดังนั้นเราก็ต้องให้รู้จักเปรียบเทียบ รู้จักทำความเข้าใจ ก็เรียกว่ารู้จักหาอรรถสาระของสัจธรรมของคำพูดที่ท่านพูดท่านสอนเอาไว้ ท่านบอกว่าทำบาปมันเป็นยังไง ทำบุญเป็นยังไง ละบาปเป็นยังไง สร้างบุญสร้างกุศลเป็นยังไง เราก็ต้องหาอรรถะของมัน หาเนื้อหาสาระของมัน การทำบุญท่านก็เรียกว่าเหมือนกับหาเพื่อน มีเพื่อน ร่วมกินร่วมเดินทางนั่นแหละ ถ้าเราทำทั้งบาปทั้งบุญ ก็เหมือนเรามีทั้ง งูพิษ มีทั้งเพื่อน มันก็ยังไม่ปลอดภัย แต่ถ้าเราละบาปเว้นสิ่งที่เป็นพิษเสีย แล้วเราก็หาเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรเสีย เราก็จะมีความปลอดภัยด้วย มีเพื่อนด้วย ฉะนั้นเราให้เข้าใจอย่างนี้ ทำความเข้าใจอย่างนี้ ให้เห็นชัดแจ้ง ก็เรียกว่าเห็นธรรม เรียกว่าแจ้งในจิตใจเรา เห็นตั้งแต่ต้น ว่าเป็นยังไง เห็นท่ามกลางเป็นอย่างไร เห็นที่สุดเป็นอย่างไร เรียกว่าเห็นทั้งต้นทั้งกลางทั้งปลาย จนตลอดสาย ก็เรียกว่าเห็นแจ้ง มีดวงตาเห็นธรรม เมื่อมีดวงตาเห็นธรรม เห็นแจ้งแล้ว ตลอดสายแล้ว เริ่มต้นอย่างไร ดีหรือไม่ดี ท่ามกลาง เป็นสถานใด จะให้ผลอย่างไร และก็ถึงที่สุด ออกผลออกมาแล้วเป็นอย่างไร ผลดีหรือผลไม่ดีกินแล้วเป็นคุณหรือเป็นโทษ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ได้ก็เรียกว่าเห็นแจ้ง เห็นแจ้งแล้วมันก็ เหมือนเราเดินทางนั่นแหละ ถ้าเรามันแจ้ง ถนนหนทางมันแจ้งไม่เห็น มันเห็นทั้ง ตอ เห็นทั้ง ความสะดวก เห็นทั้งความสบาย เห็นทั้งความลำบาก เรียกว่าเห็นทั้งอุปสรรค มันก็ย่อมจะไม่ ไปในทางที่มีอุปสรรค มันก็จะไปในที่มันสะดวกสบาย จิตใจของเราก็เหมือนกัน ถ้ามันเห็นทั้งโทษ เห็นทั้งคุณ โทษมันก็จะไม่ทำ มันจะไม่ไป มันจะไม่เอา มันจะไม่สร้าง มันก็จะสร้างแต่สิ่งที่เป็นคุณ ที่เป็นประโยชน์ เมื่อมันสร้างแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ มันก็จะให้ผลที่เป็นประโยชน์ เมื่อได้ผลที่เป็นประโยชน์ มันก็จะนำมาซึ่งความสุข ซึ่งความสงบ ซึ่งความปลอดภัยได้ อันนี้เขาเรียกว่าบรรลุผล ได้การกระทำนั่นแหละคือมรรค ได้ผลออกมานั่นเรียกว่าบรรลุผล บรรลุผลก็คือการบรรลุธรรม เราปฏิบัติธรรมก็เพื่อจะบรรลุธรรม คือบรรลุในสิ่งที่เราปรารถนา ในสิ่งที่ดีงาม ในสิ่งที่มันถูกต้อง ในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกสอนเอาไว้ ถ้าเราได้อย่างนี้ เป็นส่วนใหญ่หรือว่าทุกๆคน ทุกคนที่เข้ามาสู่ศาสนา และก็ได้เห็นแจ้งได้ปฏิบัติจนบรรลุผล ก็จะได้สมประโยชน์ ก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ของพระตถาคต ลูกศิษย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บรรลุธรรมกันทุกท่านทุกคน ก็โลกนี้ก็จะเกิดสันติสุข จะได้ไม่ต้องมีสงคราม ไม่ต้องมีวุ่นวาย จะได้ไม่ต้องเป็นปัญหา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงนำไปพิจารณาต่อ แล้วก็นำไปประพฤติบัติจนเห็นด้วยตัวเองทุกคนทุกท่านเทอญ